ไขประเด็นเนย์มาร์มีโอกาสย้ายซบแมนยูไหม ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ลูกหนังสดใหม่ทันใจกด subscribe ช่องสิงห์สนามไว้เลยจู่ๆก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับมาเชื่อมโยงกันระหว่างเนย์มาร์หัวหอกทีมชาติบราซิลของปารีสแซงต์แชร์กแมงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายหลังเลกิฟสื่อดังในฝรั่งเศสระบุว่ายอดทีมจากอังกฤษอยากจะสอยตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งที่ผ่านมาข่าวการย้ายทีมของเนย์มาร์พอมีให้ได้เห็นบ้างตามสื่อต่างๆว่าในช่วงตลาดรอบถัดไปเจ้าตัวมีโอกาสย้ายออกจากเปแอสเชเนื่องด้วยเหล่าผู้บริหารไม่พอใจพฤติกรรมนอกสนามรวมไปถึงแฟนบอลที่มองว่าดาวเตะรายนี้ไม่ค่อยสร้างประโยชน์ให้กับทีมมากนักแถมบาดเจ็บบ่อยอีกด้วยซึ่งข่าวที่ถูกเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดดันมีชื่อของกาเซมิโร่ที่โผล่เข้ามาเหมือนเป็นสื่อกลางเจรจาเนื่องจากเป็นคนบ้านเดียวกันกับเนย์มาร์ทำให้กระแสนี้ได้รับการจับตามองมากขึ้น ซึ่งวันนี้เราจะมาลองประเมินสถานการณ์กันว่าดีลระหว่างเนย์มาร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสลงเอยกันหรือเป็นเพียงแค่ข่าวโคมลอยที่ถูกประโคมเพียงจากสื่อเท่านั้นสถานการณ์ของเนย์มาร์ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบเจ็ด การย้ายทีมของเนย์มาร์สร้างเรื่องสั่นสะเทือนให้กับวงการลูกหนังมากเหลือเกินภายหลังเปแอสเชยอมทุ่มเงินที่เป็นสถิติโลกจนถึงทุกวันนี้ที่จำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรคว้าดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมจากบาร์เซโลนาซึ่งในดีลวันนั้นเหมือนเป็นการประกาศให้โลกรับรู้ว่าเปแอสเชพร้อมก้าวขึ้นมาเป็นเสืออีกตัวในการไล่ล่าความสำเร็จในยุโรปที่ไม่ต้องการเก่งอยู่แต่ในเพียงลีกของตัวเองเท่านั้นแน่นอนด้วยค่าตัวมหาศาลและชื่อเสียงที่สะสมมาความคาดหวังต่างๆถูกพุ่งตรงไปหาเนย์มาร์นับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาซึ่งมันไม่ใช่เพียงการยิงประตูได้หรือแอสซิสต์แบบเป็นกอบเป็นกำแต่มันคือโทฟี่แชมป์ถ้วยหูยักษ์อย่างแชมเปี้ยนลีกที่ทุกคนคาดหวังว่าจะสามารถเอื้อมไปสัมผัสให้ได้เป็นครั้งแรกของสโมสรทว่าวันเวลาผ่านไปเปแอสเชยังคงถูกตราหน้าว่าเป็นเพียงพวกเก่งแค่ในประเทศพอออกมาเจอเวทีที่ขนาดใหญ่มากขึ้นก็ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลยไปได้ไกลสุดก็แค่รอบชิงชนะเลิศศึกแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ แต่ก็พ่ายให้กับบาเยิร์นมิวนิกส่วนในปีอื่นๆก็ร่วงตกรอบจนกลายเป็นภาพที่ชินตาแน่นอนเมื่อความผิดหวังมันเริ่มก่อกินขึ้นทุกขวบปีเนย์มาร์กลายเป็นหนึ่งในเป้าโจมตีของแฟนบอลที่ทำให้สโมสรไม่อาจเดินหน้าไปได้ไกลกว่านี้ทั้งที่ได้ค่าเหนื่อยระดับแพงหูฉีกแถมเวลาส่วนใหญ่ของดาวเตะรายนี้คือการนอนเจ็บในโรงหมอมากกว่าอยู่บนฟลอร์สนามหญ้าเฉลี่ยแล้ว หก ซีซั่นที่ผ่านมา เนย์มาร์ลงเล่นในหนึ่งฤดูกาลไม่ถึง สามสิบ เกมด้วยซ้ำไหนจะพฤติกรรมนอกสนามที่ชอบปาร์ตี้แหกกฎของสโมสร ฉะนั้นไม่แปลกที่สถานภาพปัจจุบันของเขาจะถูกบอร์ดบริหารไม่ปลื้มและอยากปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โอกาสย้ายทีมอย่างที่กล่าวเกริ่นไปข้างต้นว่าข่าวการย้ายทีมของเนย์มาร์มีเข้ามาให้ได้พูดถึงอยู่เรื่อยๆ แต่ปัจจัยสำคัญคือเรื่องค่าตัวที่ฝั่งเปแอสเชคงไม่ปล่อยออกมาแบบถูกๆ เพราะลงทุนไประดับมหาศาลรวมไปถึงค่าเหนื่อยที่ตกอยู่ราว สี่ ล้านยูโรต่อสัปดาห์ ที่ผ่านมาเจ้าตัวเคยตกเป็นข่าวว่าอาจหวนกลับไปซบบาร์เซโลนาแต่ทว่าก็เป็นเพียงข่าวโคมลอยที่ไม่รู้ต้นหมายปลายเหตุบวกกับสถานการณ์ของทัพอาซูกานาไม่อาจแบกค่าเหนื่อยกองโตตรงนั้นได้อย่างแน่นอนส่วนเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมามีกระแสว่าทอดโบลี่เจ้าของเชลซีก็เล็งอยากได้เนย์มาร์เข้ามายกระดับทีมทั้งในสนามและเพิ่มมูลค่าให้กับสโมสรแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าไปกว่าเดิมแม้ปัจจุบันทีมอยากจะได้กองหน้าชนิดโป้งปิดบัญชีเข้ามาเสริมทัพก็ตามและล่าสุดก็วนมามีข่าวกับแมนยูไนเต็ดจนได้พร้อมเนื้อข่าวจากเลกิฟที่ระบุว่าปีศาจแดงอยากได้ตัวไปเสริมแกร่งทว่าเป็นเพียงในรูปแบบยืมตัวพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยให้แต่ฝั่งเปแอสเชยืนยันเสียงแข็งว่าต้องเป็นการซื้อขาดเพียงเท่านั้นเพราะต้องการเงินและลดค่าใช้จ่ายภายในทีมไปพร้อมๆกันคราวนี้เรามองในมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างว่าในดีลนี้พวกเขาจะได้ผลประโยชน์ในรูปแบบใด แน่นอนตอนนี้เอริกเทนฮากต้องการกองหน้าชนิดที่จบสกอร์และคาดหวังการทำประตูได้เพราะที่มีอยู่ในตอนนี้คุณภาพต้องบอกว่าไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นักมีเพียงมาคัส แรชฟอร์ดคนเดียวเท่านั้นที่พอฝากผีฝากไข้ได้แต่แค่คนเดียวไม่อาจแบกทุกอย่างไว้ได้ทั้งหมดฉะนั้นไม่แปลกที่ทีมจะตกเป็นข่าวกับกองหน้าเบอร์ใหญ่ของยุโรปตลอดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคน วิกเตอร์โอซิมเฮน กอนซาโล ลามอสหรือดูซานวลาโฮวิชก่อนที่ล่าสุดจะถึงคิวของเนย์มาร์ที่จู่ๆก็เข้ามาเป็นแคนดิเดตถึงขั้นสื่อใหญ่ของฝรั่งเศสเล่นข่าวนี้พร้อมพ่วงไปด้วยว่าตอนนี้กำลังให้กาเซมิโร่เป็นตัวช่วยในการเป่าหูเจรจาให้ย้ายมาประสานงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ซึ่งจะถามว่าคุณภาพของเนย์มาร์จะสามารถยกระดับแมนยูไนเต็ดได้ไหมคงสามารถตอบได้เลยว่าได้แน่เพราะที่มีอยู่มาตรฐานค่อนข้างต่ำเตี้ยมากเหลือเกินด้วยทักษะหรือการจบสกอร์ที่เนย์มาร์พิสูจน์มาให้เห็นแล้วว่ามีของดีอยู่ในตัวเลี้ยงกินตัวได้จ่ายให้เพื่อนจบสกอร์ได้หรือสังหารเองอีกทั้งประสบการณ์ในเวทีระดับสูงก็มากโขทว่าปัญหาเดียวที่ติดคือเรื่องของอาการบาดเจ็บเพราะแทบจะทุกซีซั่นเราจะเห็นเนย์มาร์บาดเจ็บและหายหน้าไปจากสนามร่วมเดือนแทบทั้งนั้นมองแค่ในช่วงสองซีซั่นหลังสุดเจ้าตัวลงสนามแบบจำกัดมากเหลือเกินฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เนย์มาร์พลาดการลงสนามให้เปแอสเชไปมากถึง ยี่สิบสอง นัดจากการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าส่วนในขวบปีนี้ก็เจ็บยาวมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์พลาดการลงสนามนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งในเคสนี้ยูไนเต็ดพบเจออยู่แล้วกับตัวคือในรายของอองโตนี่มาซิยาที่มักโชว์ผลงานในโรงหมอมากกว่าในสนามจนกลายเป็นความไม่แน่นอนว่าอาจถูกตัดหางปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนเรื่องฝีเท้าสามารถเข้าใจได้ว่ายกระดับทีมได้แน่แต่เรื่องอาการบาดเจ็บบางทีมันอาจได้ไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องเสียไป ในมูลค่าเงินตราที่ต้องจ่ายไปกับค่าเหนื่อยระดับสูง มันจะดีกว่าไหมถ้าสามารถจำแนกไปทุ่มกับกองหน้าคนอื่นๆ ที่สภาพร่างกายดีกว่า อายุน้อยกว่า และดูแล้วเป็นกองหน้าขนาดแท้มากกว่าเนย์มาร์ที่ตอนนี้มีอยู่ในท้องตลาดมากพอสมควร แต่กระนั้นสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับเอริกเทนฮากแล้วว่าจะประเมินสถานการณ์ตรงนี้อย่างไร เพราะถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง น่าจะสร้างแรงสะเทือนได้มากพอสมควร แล้วแฟนบอลปีศาจแดงล่ะครับ อยากได้เนย์มาร์มาร่วมทีมหรือเปล่า